สวัสดีค่ะนิกกี้นะคะ ตอนนี้นิกกี้ก็อยู่ที่บูธ Pioneer Rocket Sound นะคะ ก็สำหรับหลายๆคนที่มาที่บูธแล้วก็เอาขนมของกินมาให้ก็ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็กินหมดทุกอันเลยนะคะจนตอนนี้ที่ท้องเนี่ย ท้องแล้วนะคะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าคึกคักมากก็คือมาวันไหนคนก็เยอะมากเยอะจริงๆใช่ไหมบ้างมีไง ใช่ค่ะ มาเยอะมากนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะ ใหญ่เริ่มพลังหมดแล้วแต่วันนี้ก็ยัง
อ๋อยังสดชื่นอยู่ค่ะก็เจอพริตตี้ก็สดชื่น
มากค่ะ นี่นะคะเป็นชุดนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ธีมของ Rocket Sound นะคะจะเป็นสีม่วงเหลืองนะคะม่วงทองนะคะ ถ้าเห็นนิกกี้นะคะใส่สีม่วงก็นี่แหละค่ะ เป็นพวกเดียวกับเขาเรียกว่าอะไรนะสาวประเภทสอง เดี๋ยวทำให้เหมือนสาวประเภทสองหน่อย สาวประเภทสองสวยเดี๋ยวนี้สวยมากเลยชอบมาก ก็นะคะสำหรับคนที่มาที่บูธนะคะ ก็จะได้นะคะ การโพสท่าแบบประมาณนี้นะคะ ให้ถ่ายรูปนะคะแวะมาได้นะคะสำหรับบูธ Rocket Sound